เฮ้ยแต่งตัวอะไรวะน่ะสายสืบหรือเปล่าวะ จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท พวกกรรมกรเหม็นสาบคนจนวะไป
ที่แท้แล้วผมเป็นประธานบริษัท จังสั้นเจ้าก็เป็นประธานบริษัทบอก
ที่จริงแล้วผมเป็นขอทานพอจะมีเศษตังค์ไหมครับ น้องรักวันนี้เกรดออกแล้วนี่เอาใบเกรดมาดูหน่อยของพี่นี่ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกวิชาเลยของผมตกทุกวิชาเลยครับผ่านแต่พละวิชาเดียวครับพี่โม อะไรนะตกทุกวิชาเลยเหรอว่าให้โง่จริงๆเลยนะแกพี่จะบอกแม่รับรองแกโดนด่าแน่น้องรัก เอะอะโวยวายอะไรกันลูกเกรดเทอมนี้ออกแล้วครับแม่ผมได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกวิชาเลยผมเก่งไหมครับแม่ได้สี่ทุกวิชาเลยเหรอเก่งดีนี่สมกับค่าเล่าเรียนหน่อยขอบคุณครับแม่ว่าแต่แม่เห็นเกรดของน้องหรือยังครับพี่โมจะบอกแม่ทำไมครับแกตายแน่น้องรักเกรดน้องทำไมไหนเอาใบเกรดมาดูสิลูก ครับ ไว้ตายแล้ว พี่โมมาเล่นเกมกันเล่นแพ้พี่เดี๋ยวก็ร้องไห้อีกหรอกไม่แพ้หรอกเล่นเกมกับพี่โมก็เหมือนเล่นกับไก่นั่นแหละได้เข้าเกมเลยน้องรักมา โอ้ยโอ้ยพี่โมอย่าเพิ่งตีรอหนูแป๊บ วายวายจะแพ้แล้วเหรอน้องรักนี่พี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะขออีกตาพี่โมรอบนี้หนูจะเอาจริงละเออเออเออชนะอีกแล้วเล่นได้ไก่กาละเล่มากน้องรักลบเกมทิ้งเถอะอายเขา ฮึม แม่พี่โมแกล้งหนูอีกแล้วครับเอาไอ้โมแกแกล้งอะไรน้องอีกล่ะวันๆหาแต่เรื่องให้แม่ปวดหัวไม่ได้แกล้งอะไรเลยครับแม่แค่เล่นเกมชนะน้องเฉยๆครับแกก็ยอมให้น้องชนะบ้างไม่ได้เหรอแพ้น้องบ้างมันจะเป็นไรไปโตแล้วยังจะเล่นเกมเป็นเด็กๆอีกเดี๋ยวแม่ยึดโทรศัพท์เลยนี่ฮะเดี๋ยวก่อนนะครับแม่แค่นี้จะไปฟ้องแม่ทำไมวะพี่โมมาเล่นเกมกันอีกตาไหมจะเล่นเกมอีกเหรอพี่ว่านะเล่นอย่างอื่นสนุกกว่าน้องเล่นอะไรเหรอพี่โม เล่นมวยปั้มไงน้องรักเป็นไงสนุกไหมฮะ นั่นทำอะไรกันอยู่นะลูก อ๋อเพิ่งเล่นเกมกับน้องเสร็จครับแม่น้องดีใจที่ชนะตลอดเลยนอนหลับสบายเลยครับเออดีจริงๆไอ้พี่คนนี้ต้องแบบนี้สิยอมให้น้องชนะบ้างเชื่อฟังคำแม่ตลอดเลยเดี๋ยวเดือนนี้แม่เพิ่มค่าขนมให้นะลูกขอบคุณครับแม่ <laughs> พี่โมหนูมานอนตรงนี้ได้ยังไงอะเมื่อกี้พี่เห็นเล่นเกมอยู่ดีๆก็วูบไปเองนะน้องหรอพี่โมหนูฝันว่าได้เล่นมวยปั้มด้วยแหละอ๋อเหรอชอบไหมล่ะ ชอบสิพี่โมอยากเล่นกับพี่โมจริงๆเลย ทำไมแม่รักแต่แกวะตั้งแต่แกเกิดมาแกก็แย่งทุกสิ่งทุกอย่างของพี่ไปหมดเลยถ้าไม่มีแกนะชีวิตพี่คงจะดีกว่านี้แหละ เฮ้ย นั่นอะไรวะ เฮ้ย นี่มันโทรศัพท์ที่แม่ซื้อให้เมื่อสิบปีก่อนนี่หว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย สวัสดีเจ้ามนุษย์โง่ เฮ้ย แกเป็นใครอะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงเนี่ย ข้าเป็นเทวดายังไงล่ะ
ฮ่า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 
โม้หรือเปล่าเทวดามีจริงที่ไหนกัน
ถ้าไม่เชื่อแกลองกดโทรศัพท์เครื่องนั้นดูสิ มันจะพาแกย้อนเวลาไปในที่ที่แกต้องการได้ ฮ่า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 
พูดเป็นเล่นแค่กดโทรศัพท์เครื่องเนี่ยนะก็ย้อนเวลาได้ ถ้าย้อนไปได้จริงนะผมจะบอกแม่ว่าผมไม่อยากมีน้องเลยตอนนั้นนะน้องจะได้ไม่ต้องเกิดมาทำลายชีวิตผมเหมือนทุกวันนี้ไง
งั้นเหรอ ฮ่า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 ข้าสามารถช่วยเจ้าได้นะ ลองกดปุ่มดูสิ
เดี๋ยวผมจะลองกดนะ ถ้าไม่ได้ผลแล้วก็ท่านเตรียมตัวนอนหลับยาวที่สวรรค์ได้เลย
เป็นแค่มนุษย์โง่วาจาสามหาวยิ่งนัก
กดแค่นี้นะ เฮ้ย ทำไมบ้านดูแปลกๆไปอ่ะ อย่าบอกนะว่าเราย้อนเวลากลับมาแล้ว แม่ครับ ว่าไงลูกแม่ยุ่งอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแกไม่ใช่ลูกฉันนี่ ลูกฉันไม่ได้โตขนาดนี้ นี่ผมโม้เองครับแม่ แม่ลองดูหน้าผมดีๆสิ ผมย้อนเวลามาจากอนาคตจริงๆครับแม่ จริงด้วย นั่นโมจริงๆด้วย แล้วแกย้อนเวลามาทำไม แล้วในอนาคตเป็นยังไงบ้างลูก ผมหนีตายจากอนาคตเพื่อจะมาเตือนแม่ครับ อนาคตครอบครัวเราจะพังพินาศครับแม่ โรคระบาดทำลายชีวิตผู้คนวันละเป็นแสนๆคนครับ ประเทศกำลังย่ำแย่เลยครับแม่ พังพินาศเลยเหรอลูก ตอนนี้แม่ว่ากำลังจะมีน้องเพิ่มอีกสักคนพอดี ห้ามเลยนะแม่ห้ามมีน้องเลยนะครับ ถ้าบ้านเรามีน้องบ้านเราลำบากแน่ครับ เราจะต้องเกิดมาในสังคมที่โหดร้าย โรงเรียนก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ แล้วบ้านเราก็จะฐานะยากจนมากเลยนะครับแม่ จริงเหรอลูก จริงสิครับแม่ แม่มีแค่โมเพียงคนเดียวก็พอแล้วครับ ถ้าลูกรักว่าอย่างนั้นแม่ก็จะไม่มีน้องแล้วก็ได้ ดีเลยครับแม่งั้นผมขอเดินทางกลับไปในอนาคตก่อนนะครับ เวลาผมใกล้จะหมดแล้วครับ เดินทางกลับปลอดภัยนะลูกแล้วเจอกัน ครับแม่คราวนี้แหละไอ้น้องรักฉันจะได้ไม่ต้องเจอหน้าแกอีกแล้วสะใจเว้ยกลับดีกว่า เฮ้ยกลับมาแล้ว อุ้ยตายแล้วลูกฉันหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยใครมาทำอะไรลูก หนูโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งครับแม่ เพื่อนคนไหนมันทำลูกบอกแม่มาสิอกแม่จะแตกตายเดี๋ยวแม่จะไปจัดการมันเองไอ้โมแกอยู่ไหนมานี่สิ มีอะไรเหรอครับแม่ แกดูสิใครมันทำน้องแบบนี้แกไปจัดการมันให้แม่ที แม่ครับผมถามหน่อยเถอะทำไมตอนผมโดนเพื่อนตีเพื่อนแกล้งแม่ไม่เห็นบอกแบบนี้บ้างเลยมีแต่สมน้ำหน้าผมซ้ำก็มันไม่เหมือนกันแกมันเด็กดื้อเกเรเข้าไปทั่วแม่นี่ไปห้องปกครองแทบทุกวันดูน้องเรานี่โอ้เด็กดีน่ารักจะตาย จริงครับแม่หนูไม่ได้ดื้อเหมือนพี่โม น่ารักตายละแก ก็ดีกว่าพี่โมอ่ะแม่ไม่รักไป ปากดีจริงนะแกแม่ครับเอาอย่างนี้ไหมครับให้ผมสอนศิลปะป้องกันตัวให้น้องไหมครับน้องจะได้ไม่โดนใครรังแกอีกครับแม่ เออจริงด้วยแม่ลืมคิดไปแกสู้เก่งนี่งั้นสอนน้องด้วยนะ เอ้าน้องรักพี่ขอโทษพี่ลืมบอกให้ตั้งการ์ด ตายแล้วไอ้โมนั่นแกทำอะไรน้องน่ะ เพิ่งสอนป้องกันตัวเบื้องต้นให้น้องไปครับแม่ แล้วทำไมน้องถึงนอนแบบนั้นล่ะ อ๋อผมบอกน้องว่าถ้าสู้ไม่ไหวให้แกล้งตายครับแม่แล้วศัตรูจะหนีไปเอง วิธีนั้นมันใช้กับสัตว์ป่าไม่ใช่เหรอลูก จริงๆก็ใช้ได้หมดนั่นแหละครับแม่มันคือเส้นทางลูกผู้ชายครับอ๋อเหรอเออดีดีแล้วจะสอนน้องเสร็จตอนไหนเหรอ วันนี้น่าจะพอแค่นี้แหละครับแม่ผมเจ็บมือไม่ไหวแล้วครับถ้างั้นแสดงว่าน้องสู้เก่งแล้วสิแกถึงเจ็บมือขนาดนั้นน่ะคงงั้นแหละแม่สอนน้องได้ไวแบบนี้เดี๋ยวแม่ไปทำของอร่อยอร่อยให้กินนะลูก เพราะแกเลยนะเนี่ยน้องแม่ถึงได้ชมพี่ขนาดนี้เนี่ย
Dina dina rika suku.
หิวจังเลยมีอะไรกินบ้างนะ ฮะไข่เหรอ ทำไข่ดาวกินดีกว่ากินไข่ดาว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  โอ้โห มายงชิดเหรอมายงชิดเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห รวยเละแล้ววันนี้ มีความสุขจังเลย
นี่น้องรักวันๆแกเล่นแต่เกมไม่คิดจะช่วยพี่ทำงานบ้านบ้างเลยเหรอเดี๋ยวพี่จะฟ้องแม่นะ
จะฟ้องแม่งั้นเหรองั้นเจอนี่หน่อยพี่โม
เฮ้ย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 นี่แกจะเปิดศึกสงครามใน Crazy Frog เหรอได้เลยน้องรัก เป็นไงล่ะโดนเอาคืนซะบ้างสะใจวะ
เฮ้ยใจเย็นสิพี่โมพังหมดแล้วเนี่ย
บอกแล้วอย่ามาห้าวกับพี่ Crazy Frog นี่มันเอาเรื่องจริงๆเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะนี่น้องไฝตายแล้วงั้นเหรองั้นงั้นใครนั่งอยู่ในบ้าน อ๋อหนูอยู่บ้านนี้ด้วยนะครับพี่โม คนกับผีมันอยู่ร่วมกันได้ซะที่ไหนน้องไฝอย่างเกไปอยู่ในโลกซะเถอะ ของรสนี้ดีมากเลยพี่ ลองสักหน่อยไหมฮะ
โหแค่นี้ไม่พอเลย เรามาเติมดิ
เอ้ยเอาของมาเติมให้ลูกพี่หน่อยดิวะ เฮ้ยมีคนถูกฆ่าอีกแล้วพี่โม พี่ว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วแหละน้องรักถ้าเราอยากรอดได้เลยพี่โมมาร่วมมือกันเราจะจับฆาตกรที่แฝงตัวอยู่บนยานเราอย่าให้รู้นะว่าใครอะ ไอตัวสีส้มนี่แน่เลยทำตัวน่าสงสัยพี่ว่าใช่วะมาโหวตมันออกเลยน้องรักสีส้มเหรอพี่โมได้เลยเดี๋ยวหนูจะโหวตมันออกจากยานไปเลย อ้าวไม่ใช่สีส้มเหรอหรือว่าฆาตกรตัวแฝงคือพี่โม เรียบร้อยโทษทีน้องรักมันสายไปแล้วไม่นะพี่โมฝากไว้ก่อนเถอะ <laughs>